สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันนะครับวันนี้เมนูของเราเป็นนี่ครับผมเผ็ดหนูนานะครับ อันนี้เป็นหนูนาสดนะครับผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างอย่างแรกเราก็จะทำการหมักนะครับหมักก่อนเพื่อเอาไปย่างนะครับเดี๋ยวเครื่องหมักก็จะมีนี่ครับ อ่าเป็นกระเทียมนะครับกระเทียมทุบ ให้ละเอียดนะครับแล้วก็จะมีใส่ซอสภูเขาทองไปนะครับต่อมานะครับเป็นนี่นะครับรสดี แกะให้หน่อย ครับผม เป็นรสดีนะครับ โอเคก็รสดีนะครับก็ใส่ไปเดี๋ยว ไม่ถนัด คู่นะครับ ใส่ไปเลย อ่าพอประมาณนี้พออย่าเค็มเกิน ก็จากนั้นนะครับก็ทำการนี่ครับ อ่าคนให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เคล้าให้เข้ากันไปเลย การหมักรสดีนะครับก็จะทำให้หนูมีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับแล้วส่วนกระเทียมก็คือการดับกลิ่นคาวนะครับผม ดับกลิ่นคาวของตัวเจ้าตัวหนูนานะครับ นี่เป็นหนูนานะครับหนูนาร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หนูเลี้ยงนะครับอันนี้หนูนาเลย หนูที่เขาดักในทุ่งนาเลยนะครับ โอเคจากนั้นเราก็หมักไว้สัก สักพักหนึ่งครับพอให้เครื่องมันเข้าสู่ตัว เนื้อหนูนะครับผมหมักไปก่อนแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างเดี๋ยวตอนย่างจะมาถ่ายให้ดูอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวรอหมักก่อนโอเคเดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะครับ โอเคต่อมานะครับก็หลังจากที่เราได้ทำการหมักแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามาย่างครับอันนี้ตามจริงต้องอ่าเนี่ยครับหมักเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเอามาย่างครับตามจริงจะใช้ย่างเตาถ่านนะครับแต่เราตอนนี้เราไม่มีเตาถ่านเราก็ใช้ เตาย่างไฟฟ้านี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มย่างกันเลยดีกว่าครับก็ นี่ครับ ย่างเลยนี่ตัวแรก ก็ทำไมถึงต้องย่างก่อนนะครับก็ เราย่างเพื่อเพิ่มความหอมนะครับความหอมของตัวหนูนะครับผมแล้วก็ทำให้หนูมัน แห้งนะครับผมแห้งจากน้ำเพื่อทำไปเอาไปสับให้ละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวย่างก่อน ย่างทั้งหางเลยนะครับ มีสามตัวนะครับผมสามตัว สามตัวแล้วก็หลังจากย่างเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป สับนะครับสับละเอียดนะครับผมสับให้ละเอียดเลยทั้งกระดูกนะครับผมสับทั้งกระดูกเลยให้ละเอียด กระเทียมนะครับใส่เข้าไป เพื่อความหอมนะครับผม ก็อันนี้ก็เราก็ใช้เวลาย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับไฟนะครับผมไฟที่เราใช้ ก็ย่างจนกว่าจะเหลืองหอมนะครับ เหลืองแล้วก็ หนูเนี่ยเป็นแห้งสุกแห้งนะครับผม อาจจะไม่สุกมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปผัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ย่างให้แห้งเลยย่างให้ย่างให้หอมไปเลยนะครับ ให้เหลืองหอมเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ พอย่างย่างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปสับนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการย่างก่อนสักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีกทีคือการ อ่าการขั้นตอนในการสับนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าตอนสับเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะไม่ใช้สับในเขียงเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องบดนะครับผมเครื่องบด เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในช่วงนั้นแล้วกันครับ เดี๋ยวขอเวลาย่างสักครู่นะครับ โอเคมาครับ นี่ก็เริ่มจะ แห้งแล้วนะครับ เริ่มจะสุกแล้วนี่ดูนะครับ มันจะเหลืองแล้วแต่นี้ก็ ไหม้ไปหน่อยนะครับหลายไฟแรงสูงนะครับ มันเป็นหนังนะครับผมหนังมันติดกับติดกับตะแกรงนะครับ ตะแกรงอย่างนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งคือ เราเราไม่สามารถกลับพลิกแบบนี้ได้นะครับ เราต้องแกะออกมาแล้วมันติดหนังมันติดกับตะแกรงหลุดหมดครับผมก็อันนี้ก็ค่อนข้างจะ ใกล้จะพอนะครับสำหรับการย่างให้แห้งนะครับผม หนูก็จะดูนะครับว่าตอนนี้หนูมันเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มสุกแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับผม นี่ฮะก็นี่ตัวนี้เก่งไปหน่อยอ่า นี่ครับ แห้งหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว เราก็จะพอย่างพอประมาณเท่านี้นะครับ พอให้หนูมันแห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมานะผม อ่าฮะ ถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยจะจะจะได้กลิ่นของ อ่าถ่านด้วยนะครับ ก็จะหอมมากกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะย่างกันสักประมาณเท่านี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเอาไปสับหรือเอาไปเข้าเครื่องปั่นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาใช้มือสับกับเขียงละ เราใช้เครื่องปั่นเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะดึกแล้วครับสองทุ่มแล้วนะครับ ผมกินข้าวดึกทุกวันเลยอ้วนมากนะครับ ลงพุงมากเลยตอนนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ไปปั่นไปสับ ให้ละเอียดกันเลยดีกว่าครับผมโอเคไปครับโอเคครับผมนี่ครับ หลังจากที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ ว่าสีก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยหอมมากนะครับ โอเคต่อไปเราก็จะเอามา เข้าเครื่อง ปั่นนะครับ เครื่องปั่นตัวนี้ เครื่องปั่นตัวนี้เราสั่งซื้อมาจากนี่ครับ เว็บ Neon นะครับผม Neon เป็นแบรนด์ กับแบรนด์สินค้านะครับผมก็อันนี้แบรนด์ Neon นะครับ แบรนด์เครื่องครัวนะครับ นี่เราก็จะมาเข้าเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อเป็นหนูนานะครับ หนูนา ก็สำหรับต้องขออภัยสำหรับคนที่รักสัตว์ด้วยนะครับ แต่อันนี้มันเป็นอาหารนะครับสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับสำหรับผู้หญิงหรือคนในเมืองนะครับที่ไม่เคยกินแล้วก็รู้สึกว่ามันมันไม่น่าทานอะไรเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าคุณพลาดของอร่อยแล้วครับผมบอกเลยคุณพลาดของอร่อยจริงๆนี่นะครับ ก็อันนี้เป็นอ่าเราก็หั่นไปครับ หั่นให้มันเป็น ครึ่งๆครับ เพื่อให้มันปั่นละเอียดมากขึ้น ความจริงมันก็ปั่นละเอียดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นกระดูก ผมเลยกลัวมันจะ ไม่ละเอียดนะครับผม เป็นกระดูกมันอาจจะแข็งนิดหน่อย แต่นี่ครับจะหั่นให้มัน นี่ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ ปึ๊บร้อน อันนี้เป็นตับนะครับ ตับหนูนะครับผม ตับหนู แต่เราจะไม่ปั่นครับ ปั่นเดี๋ยวมันจะละเอียด เรา แยกมันออกมา เดี๋ยวเราไปใส่ตอนผัดนะครับผม นี่ นี่ก็หั่นแบบนี้เลย นี่เลย นี่ใส่ไปเลยครับ ชิ้นแบบนี้ นี่ ใส่ไปเลย ตัวต่อไปครับ นี่ครับ นี่ตับเหมือนกันครับ เอาออกครับ เดี๋ยวเราไปใส่ตอนผัดครับผม เพื่อให้เรากินตับอันใหญ่ๆนะครับผม นี่อันนี้ก็ สับครับผม สับครับผม แบ่งเสี้ยวมัน นี่ใส่เข้าไปเลยครับ ต้องกลัวว่ามันจะปั่นไม่ละเอียดนะครับผม เพราะว่าเครื่องนี้ดีมากนะครับ ปั่นละเอียดยิบนะครับผม บอกเลยเดี๋ยวดูตอนปั่นเสร็จนะครับว่าละเอียดจริงไหมนะครับผม นี่ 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 บอกได้เลยถ้าเอาไปทอดเนี่ย โคตรอร่อย เฮ้ย โอเค พูดคำว่าโคตรได้ไหมเนี่ย ออก ออกสื่อได้ไหมวะ โอเค พูดไปแล้วครับผม อ่ะ นี่ครับผม สับไปเรียบร้อย อ่า ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนแรกแฟนผมเนี่ยจะจะให้เอาไปทอดนะครับ แต่บอกเลยว่ามันมีแค่สามตัวผมเลยไม่อยากทอดครับ ผัดให้หมดเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวมันไม่พอกินนะครับผม ทอดแล้วตัวนึงก็โห ไม่พอกินแน่นอน ผัดเลยดีกว่า นี่ เฮ้ย พูดแล้วน้ำลายไหล โอ้นี่สับไปแล้วครับ โอเค ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวโชว์ให้มันรู้ไว้เลยว่าของมันดีไหม นี่ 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 แต่ส่วนหางเนี่ยครับ ผมเคยลอง ลองปั่นไปแล้วมัน มันเป็นชิ้นเล็กอะครับ มันลอดใต้ใบมีดได้ อันนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดตรงหางนะครับ แต่ส่วนเนื้อส่วนตัวอย่างเงี้ย โอ้ละเอียดยิบ บอกเลย แล้วทำไมคนทั่วไปอาจจะไม่ใส่ครับ อาจจะแกะเอาเนื้ออย่างเดียว แต่ผมบอกเลยความอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่กระดูกครับผม เพราะตอนเคี้ยวเข้าไปเนี่ย texture ในการกินนะ texture ป่าวะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ texture ในการกินแหละ อ่ะ มันจะรู้สึกว่ามีอะไรกรอบๆนะ กินแล้วกรุบกรับกรุบกรับในปากเนี่ย อื้อหือ เคี้ยวแล้วอร่อยสุดๆนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั่นเลยนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปเดี๋ยว นี่ครับ ใส่ปิดไปเลย เดี๋ยวขอล้างมือหน่อยนะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับผม ล้างมือแล้วครับ เช็ดมือนิดนึงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนี่เป็นตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ neon นะครับผมแบรนด์ neon ซื้อมาจาก เว็บไซต์นะครับ Neon Thailand นะครับผมใครอยากสั่งซื้อนะครับเข้าไป search หานะครับ neon นะครับผมแบรนด์เครื่องครัวนะครับ นะฮะอ่านี่เดี๋ยวปั่นให้ดูเลย อ่าเห็นเปล่าปั่นแล้วนี่นี่นี่ โอเค ผมกดไปสักครู่นึงเดี๋ยวเรามาดูความละเอียดว่ามันละเอียดบ้างไหมครับนี่ครับเปิดเข้ามาดูเลยอ่าเห็นเปล่าก็ละเอียดพอสมควรครับเดี๋ยวปั่นต่อดีกว่า อืม บอกเลยผัดหนูเนี่ยครับถ้าอยากจะให้อร่อยมันต้องทำให้มันละเอียดนะครับละเอียดยิบ ละเอียดมากขนาดไหนยิ่งละเอียดมากยิ่งดีครับผมยิ่งอร่อยเราเวลาเราเคี้ยวมันจะได้เคี้ยวได้หมด โอเคนี่เขย่าหน่อยครับ อ่า เขย่านิดนึง โอเคพอแล้วอันนี้แหละเพราะว่ามันเป็นหนูแบบหนูนางนะครับตัวมันยังไม่ใหญ่มากกระดูกมันจะไม่แข็งนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยว โอเคมาพอแล้วปั่นแค่นี้แหละครับเดี๋ยวถอดปลั๊กนะครับผมเลิกใช้แล้วก็ถอดปลั๊กเก็บนะครับตัวนี้เราไม่ต้องล้างนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ถูกกับสัมผัสกับอาหารนะครับผมส่วนฝาตัวนี้เราก็ล้างนะครับทำการล้างนี่ติดครับเสียดายบอกเลย ของอร่อย บอกเลยใครที่บอกว่ากลัวนะครับผมไม่อยากกินมันน่ากลัวนะครับคุณพลาดของอร่อยแล้วนะครับผมถ้าสำหรับใครที่รักสัตว์หรืออะไรเงี้ยผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่บอกเลยเลยว่ามันเป็นของที่เอาไว้ที่ที่ทานได้ครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำการ ฆ่ามันนะครับผม ผมไม่ได้ฆ่ามันนะฮะ ก็ซื้อมานะครับผม
หนู หนูไม่ได้กดนะ
โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวตอนผัดนะครับเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูอีกทีนะครับตอนผัดอันนี้เดี๋ยวนี่นะครับดูความละเอียดนะครับผมละเอียด มากๆนะครับ นี่หนูทั้งตัวนะครับ ใส่เข้าไปละเอียดสุดๆนะครับผมหนูทั้งตัวดูใบมีดนะครับ อ่านี่เป็นสี่ใบมีดนะครับผมสี่ใบมีดปั่นหนูทั้งตัวนะครับกระดูกกระเดิกแหลกลานหมดครับ นี่ครับ โอเค นี่ความละเอียดแล้วต่อไปเดี๋ยวเราเอาไปผัดต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียม วัตถุดิบอีกที่จะมาใส่ในการผัดนะครับสักครู่นะครับ โอเคครับก็ หลังจากเราสับเรียบร้อยแล้วมันละเอียดแล้วดูความละเอียดครับผมนี่ครับละเอียดมากครับเป็นขุยขุยขุยเลยโอเคนี่ละเอียดแล้วอันนี้เป็นหนูนานะครับสามตัวที่สับแล้วแล้วก็วัตถุดิบที่เราจะมาผัดวันนี้ก็มีหนูนานะครับมีนี่ครับ อะไรนะหน่อไม้เปรี้ยวนะหน่อไม้เปรี้ยวอันนี้เป็นหน่อไม้ที่บ้านเป็นคนดองเองนะครับเป็นบ้านบ้าน บ้านดองเองแล้วก็ มีนี่ครับกะเพราแล้วก็พริกสดนะครับผมอันนี้เป็นพริกแกงเพราะเราจะไม่เตาเองเราซื้อมานะครับพริกแกงซื้อมาเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนกระทะร้อนนะ อืมก็ใส่พอประมาณนะครับถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะครับผมใส่เท่านี้ก่อน แต่ผมคิดว่าใส่เท่านี้น่าจะไม่พอเพราะใส่หนูเข้าไปแล้วมันอาจจะแห้งนะครับผม ก็อันเนี้ยก็ ความจริงมันต้องใช้กระทะแบบที่เป็น เตาเตาไฟครับอันนี้เป็นผมไม่มีเตาไฟผมก็เลยใช้เตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้า นะครับผมกระทะไฟฟ้า ก็อ่ะน้ำมันร้อนนะครับผม เบานิดหน่อยเดี๋ยวมันกระเด็น อ่าต่อไปนะครับนี่ครับใส่พริกแกงเข้าไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้สุกก่อนนะผมใส่ผัดพริกแกงให้สุกก่อน ไข่มัดมัดไม่ให้แกะเลยหรือไง เฮ้ย เดี๋ยวก็ไหม้หรอก กระทะไหม้
พี่ พี่
โอเค
บอกอันนั้นก่อนเดี๋ยวอันเนี้ยไม่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ นี่ครับก็ขึ้นอยู่กับเรากินเผ็ดหรือกินไม่เผ็ดนะครับแต่ของผมผมบอกเลยจัดเต็มเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยครับผัดหนู นี่นี่นะครับใส่พริกแกงก็ประมาณนี้ครับใส่ไปเลยนะผมคิดว่าไม่พอใส่หมดเลยดีกว่านี่ จัดเต็ม กินไม่ได้ร้องไห้อีก น้ำมันเยอะไปปะวะ คิดว่าน้ำมันอาจจะเยอะไปนะครับไม่เป็นไรกินแบบเลี่ยนๆได้ครับ ของอร่อยยังไงก็กินครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายากนะครับหนูหนูนา นั่นไงติดกระทะแล้วไม่ โอเคครับเนี่ยเราก็ผัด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 ไปให้พริกแกงสุกนะครับผมพริกแกงสุกก่อนแล้วค่อยใส่หนูนะครับเดี๋ยวผัดก่อนสักครู่นะครับนี่ครับ ผัดก่อนผัดไปผัดไปนะครับ ติดกระทะติดกระทะไหม้นะครับ ผัดไป จะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกนะครับก็นี่ครับเดี๋ยวผัดไปสักครู่เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นกลิ่นของพริกแกงโชยขึ้นมานะครับถ้าฉุนมากๆนั่นแสดงว่าพริกแกงสุกแล้วนะครับผมแต่ถ้าพริกแกงมีสีดำๆเนี่ยแสดงว่าพริกแกงไหม้นะครับผมไหม้ นะครับผมก็เดี๋ยวนี่ครับผัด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 ไปสักครู่นะครับเดี๋ยวได้กินครับ ไม่ช้าครับผมนี่ พอครัวมาเองสุดยอดหนึ่งครัวคุณหนึ่ง โอเคนี่ครับเดี๋ยวใส่ต่อไปนี่ใส่หนูนาไปเลยดีกว่านี่พอแล้วสุกแล้วหอมฉุยฉุนแล้วครับ โอเคพอแล้วก็เดี๋ยวใส่หนูนาไปเลยอย่างนี้ไปเลยนี่ตับเติบผมใส่ไปหมดแล้วนะครับ นี่กวาดให้เรียบเสียดายครับ โอเค นี่ครับใส่ไปอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวทำการผัดพริกแกงให้เข้ากับหนูนาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอ ผัดไปสักพักนะครับ มันจะติดกระทะหน่อยนะครับถ้าเป็นกระทะไฟฟ้าอย่างเงี้ย <coughs> ชุน เลอะหมดแล้ว นะครับ ข้อเสียคือมันติดกระทะแล้วเราต้องขูดตูดกระทะนะครับ เพื่อให้มันไม่ติดกระทะแล้วมันไหม้นะครับผมก็เดี๋ยวนี่ ผัดไปนะครับผัดไปสักครู่ก่อนให้ ให้หนูที่เราสับเนี่ยมันเริ่มสุกหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่สิ่งต่อไปตามนะครับผม อ๋อ ติดกระทะหน่อยนะครับ ขออนุญาตขูดนะครับผม การใช้กระทะไฟฟ้าแบบนี้ครับข้อเสียคือถ้ามันเปียกนะครับ มันจะทำให้ไฟดูดได้นะครับผมไฟดูดได้ โอเคเดี๋ยวเราใส่นี่ครับ หน่อไม้เปรี้ยวนะครับใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไป ใส่ไปให้หมดเลยครับ อของอร่อยนะครับถ้าหนูมีตัวเดียวต้องใส่หน่อไม้หน่อไม้เปรี้ยวเนี่ยโลนึงเลยนะครับ บอกเลย แล้วก็ผัดครับผมผัดจนกว่าหน่อไม้จะออกสีเหลืองๆนะครับ ผัดให้หน่อไม้เปรี้ยวมันสุกนะครับผม ติดกระทะไหม้แล้ว ส่วนเครื่องปรุงนะครับ เฮ้ยฉุน ส่วนเครื่องปรุงนะครับผมเดี๋ยว นี่เราเดี๋ยวเราใส่ตัวตัวนี้ก่อนพริกสดนะครับพริกสดใส่ทำไมนะครับสำหรับคนชอบเผ็ดนะครับพริกสดคือลูกโดดนะครับลูกโดดเอาไว้สำหรับคนชอบเผ็ดแล้วก็เป็นการแต่งสีสันให้กับ เมนูเมนูนี้ด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเมนูนี้เป็นเมนูหนูนา ผัดเผ็ดหนูนาหน่อไม้เปรี้ยวนะครับผม นี่ติดกระทะมากๆเลย ขออนุญาตเคาะนะครับ เบากระทะหน่อยครับไหม้แล้ว โอเคต่อไปเป็นเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเราก็จะใส่นี่ครับรสดีนะครับใส่อะไรทำอะไรก็อร่อยนะครับผม ใส่พอประมาณนะครับใส่เยอะก็จะเลี่ยนนะครับมันจะออกไม่ไม่ออกเค็มแต่มันจะออกเลี่ยนนะครับประมาณนี้ ครับผมต่อไปนะครับเป็นนี่ครับ ใส่อะไรก็อร่อยเหมือนกันครับหน่อยเดียวครับ ผงชูรส พอครับเดี๋ยวผมร่วงตอนนี้ผมงอกหมดแล้วด้วย แล้วก็น้ำปลาครับใส่พอประมาณครับผม โอเคประมาณนี้พอ ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันนะครับผม หนูนาเนี่ยถ้าเราผัดเผ็ดแล้วมันไม่แห้งอ่ะมันผมไม่รู้อ่ะความชอบส่วนตัวผมชอบแบบผัดแห้งๆมันจะอร่อยครับถ้ามันมีน้ำคลุกคลิกมันผมไม่ชอบอ่ะมันไม่อร่อย แล้วก็ ความรู้สึกส่วนตัวมันทำเหมือนแบบเรากินแล้วมันรู้สึกเผ็ดมากกว่าเดิมอ่ะ แต่ผมชอบแบบแห้งๆเลยผัดแห้งๆไปเลยยิ่งแบบแข็งๆกระด้างกระด้างหน่อยโอ้ยิ่งดีครับผมชอบ นี่ครับเคาะ ติดตะหลิวอ่ะ โอเคต่อไปนะครับช็อตสุดท้ายคือนี่ครับใบกะเพราเพื่อเพิ่มความหอมแต่ใบกะเพราของผมจะซื้อมานานแล้วใส่ตู้เย็นไว้มัน มันดำถ้าเพื่อนๆคนใดมีวิธีการเก็บใบกะเพราใน ในในตู้เย็นนะครับผมไม่ให้มันดำเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็หาวิธีอยู่นะครับพอปลูกแล้วหนอนมันกินใบหมดนะครับเพี้ยมันลงหมด กินหมดนะครับตายหมดเลย ปลูกไว้ที่บ้านมันตายหมดเลยครับ นี่ครับผัดไปเลยครับ อ่ะ ผมเนี่ยเวลาทำกับข้าวนะผมไม่ชอบไม่ชอบชิมนะครับทำเสร็จครั้งเดียวเลยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับเพราะว่า ทำแล้วเสียดายของนะครับแล้วก็โทษใครไม่ได้ด้วยทำเองกินเองนักเลงพอครับอร่อยชัวร์ ถึงไม่อร่อยก็บอกอร่อยครับทำเองโทษใครไม่ได้โอเคครับนี่ก็เดี๋ยวผัดสักครู่นะครับก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ไปลองชิมกันนะครับผม กินข้าวกันตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มจะครึ่งแล้ว ผมกินข้าวดึกมากบอกเลย ลงพุงหมดแล้วครับผม ทำงานนั่งอยู่กับโต๊ะแล้วก็มากินข้าวดึกๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นอนไม่ได้ออกกำลังกายด้วยครับอ้วนลงพุงนะครับแล้วก็ทำกับข้าวอร่อยด้วยก็อย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะซื้อกินอ่ะซื้อกินแล้ว มันไม่อร่อยทำกิน ทำกินถึงไม่อร่อยก็ต้องกินทำเองนะครับโทษใครไม่ได้ โอเค พอแล้วโอเค เสร็จแล้วครับกับผัด อ่าพริกอ่าผัดเผ็ดหนูนาใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะครับสูตรพ่อครัวนะครับหนึ่งนะครับผมหนึ่ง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 พ่อครัว อ่าอันนี้ก็เป็นผัดเผ็ดหนูนานะครับผมเป็นอาหาร ของชาวบ้านนะครับผม อาจจะไม่มีในภัตตาคารแต่บอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับ ใครที่ไม่เคยกินหรือรู้สึกว่า อ่าสงสารมันไม่อยากกินมันบอกได้เลยคุณพลาดสิ่งที่อร่อยที่สุดไปนะครับผม นี่ครับพอแล้วโอเคเดี๋ยวปิดกระทะครับ ถอดปลั๊กไฟ โอเคเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยว เราไปชิมกันครับ เป็นไงครับผมนี่ครับกับหน้าตาหนูนาผัดหน่อไม้เปรี้ยวนะครับผมก็อันนี้เป็นสูตรพิเศษสำหรับผมเลยโดยเฉพาะอร่อยสุดๆบอกเลยสูตรนี้ใครอยากลองทำตามไปทำตามได้เลยครับก็เดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะครับจะกินข้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีตรวจสุขภาพด้วยเขาห้ามกินอะไรหลังเที่ยงคืนน้ำหรือข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยห้ามกินหลังเที่ยงคืนเลยก็เดี๋ยวจัดเต็มตอนนี้เลยแล้วกันก่อนที่จะเที่ยงคืนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านี่ แต่พริกเนี่ยผมไม่ตักแน่นอนเผ็ด โอเคเดี๋ยวตักชิมนะครับ นี่ฮะ หน่อไม้เปรี้ยวหนูนะครับโอเค ข้าวนิดหน่อย เป่าก่อนครับ ข้าวเพิ่งสุก โอเคเดี๋ยวชิมแล้วนะครับนี่ครับ โอ้โหร้อน อร่อยสุดๆครับผม กินกับข้าวเนี่ยสุดยอดบอกเลยสูตรนี้ใครไปทำตามทำได้นะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ได้ตามใจชอบครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวกินก่อนครับขอลาเพื่อนๆไปเลยนะครับบ๊ายบาย